โอเค โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมเดิม แต่อันนี้จะเป็นแบบภาคหนึ่งเนาะ แบบพอเห็นแบบภาคสองมันแบบ เฮ้ย สนุกดี ก็เลยอยากรู้ว่าภาคหนึ่งจะเป็นไง เออ อ่า ไปเลยเข้าไปเลย โอเค ก็ มาดูกันว่าเหมือนเดิมไหม เอ๊ะ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ มีไอ้ฝั่งซ้ายนี่คืออะไร ได้อะไร อ่า เวลสอง โอ้ อันนี้จะเป็นแบบมีเลเวลแทน อืม อันนี้สอนนะ อ่า ได้เบอร์รี่ด้วย เอาไปทำอะไรเบอร์รี่ เหมือนเดิมเลยเนาะ อันนี้มันเหมือนสอนเหมือนเดิมเลยอะ แต่มันต่างกับไอ้นั้นยังไง กินแล้วได้ energy เอามาทำไมอะ น้ำตาล น้ำตาลไอซิ่ง เอามาทำอะไรเอ่ย โอ้ คุณไม่สามารถกลับไปได้แล้ว เออ อ่า อ่า อ๋อ อย่างงู้นอย่างนี้ ก็วาร์ปกลับไป วาร์ป ถ้ากดวาร์ปปุ๊บจะเสียอะไร เสีย energy อ่า อันนี้ก็คือ อันนี้อาจจะไม่มีเลือดใช่ไหม อ่า แต่ได้ของนี่แหละ อ่า อืม โอ้ ห้าร้อยเพชร ให้ของเยอะจัง ผ่าน ชิวๆ อ่า อ่า เหมือน เหมือนกันเลยเนาะ เหมือนแบบ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง เอามาทำใหม่ เนี่ย เห็นปะ หน้าปกอะไรก็เหมือนกันหมดเลยใช่ปะ แต่ประเด็นคือเอาไปทำภาคสองทำไมก็ไม่รู้ อืม ทำไมนะ มีถึงด้านสิบสี่เหรอ อ่า อ่า ของสวมใส่ คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีของ อันนี้มีของสวมใส่ อ๋อ มันจะได้ energy เพิ่มสิบนะ อันนี้เรามีเพชรไหม ไม่มีเลย ไหนตัวละคร ตัวละครน้อยนะ สู้อีกภาคหนึ่งของเราไม่ได้เลย อืม เก็บเพชรให้ได้หมื่นหนึ่ง มีของทำอะไรก็ได้ก็ไม่รู้ ไว้ทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> เออ เยอะแยะไปหมดเลยเนาะ เนี่ยเห็นปะ ด่านแม่งเยอะมาก ไปไป ลุยด่านสองเลยดีกว่า แล้วแบบ ตึ๊ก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 อ่า อ๋อ ถ้าโดนชนจะเสีย energy อย่างนี้เลือดเราก็โคตรเยอะเลยดิ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม โอ้ ได้อะไรมา โอ้ เพชรทอง เวลสาม เอ้ย ไปโดนเขาโชคอีก คือในหญ้ามันมีของด้วยอย่างเงี้ยก็คือแบบเรา ไฟแรงมาก จำไว้ว่าอย่าโดนไฟ จำได้ว่า ไอหินนี่มันเจ็บได้นะ ขี้เกียจเดินชนหญ้าแล้วอะ โอ้ เจ็บ เจ็บ เฮ้ย ลบลบลบ เลือดเหลือสองร้อยแล้ว อืม ระบบอันนี้มันจะต่างกันตรงที่หัวใจกับ Energy เนาะ เออ อันนี้ใช้ทั้ง Energy ในการเล่น ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่น ขอฟาดสักที มันไส้ อ๋อ ต้นเพชรได้ครบด้วยอ่ะได้ อืม อืม ปึ๊บ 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 level up level up อืม ได้ทองมาแล้วหนึ่งอัน ปึ๊บ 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 ผ่านแล้ว โอเค นครวัดสอง perfect อืม อันจริงเล่นสามสี่ตาก็ได้ มันก็เหมือนเหมือนเดิมใช่ไหม มันด่านเดิมปะ ก็ไม่ถึงเหมือนเดิมเท่าไหร่เนาะ มีความแตกต่างกันบ้านเล็กน้อยนะ โอ้ย ลงไม่ทัน เก็บ ไปกอง แป้ง เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ ได้จีร้อยหนึ่ง อืม แต่นี้จะแบบน่าจะได้เล่นบ่อยกว่า ขอสักป้าบ เออ ปึ๊บ เอาออกไป ทะดาม ทะดาม โอเค เราได้เพชรแดงอย่างรวดเร็ว ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ จุ๊บจับ จุ๊บจับ นะ ได้แป้ง แป้งอีกแล้ว วิวอัพ มันอัพเองไม่ได้เหรอ ทำไมเราต้องคอยกดด้วย เออจะ อืม อืม โอ้โห ไม่มีหลบ วันนี้มันใจสู้ ไม่ออกเว้ย เก็บ อ่ะ เราเก็บครบแล้วนี่หว่า เออ เราก็ไปได้ เคลียร์ perfect ไม่ perfect เดือดเดือดสองตา เพชรเยอะ แต่โฆษณาเยอะกว่า <laughs> โฆษณาเยอะกว่า โอ้ ไม่นะลุนตู่ก็ไม่ใช่ เออ โทษที คิดอะไรเพลินไปหน่อย อ๋อ มีกุญแจด้วย เฮ้ย ไม่เหมือนนี่กุญแจขายไป ภาคแรกก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ กุญแจทองเหรอ ได้เลย ปึ๊บปึ๊บ ไออันที่เราเคยเล่นนี่แบบกว่าจะหากุญแจทองมาให้เรา อุ้ย โอ้โห จี้ลดไปเรื่อยๆ ทีละยี่สิบห้าเนาะ อืม ไม่เขาเข้าไปทันนั้นยังไงอะ อาจจะมีทางเข้าอื่นก็ได้เนาะ อืม โอ้โห โอ้โห ออกซ้าย วิ่ง เอ้ย ไปสิ หืม อืม มันมีทางไปแอบอยู่ เออ เนี่ย ค่อยเหมือนที่เราเคยเล่นหน่อย และอันนี้น่าจะแบบ ของภาคแรกนี่จะเอามาประมาณว่าอะไรอะ เอามาจากเกมจริงเนาะ จากในโทรศัพท์ ผมเดาว่างั้นนะ ส่วนภาคสองนี้น่าจะเอามาแบบทำใหม่ๆ อืม โอ้โห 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 จะตาย จะตายให้ได้เลย อืม เก็บของ อ่า อ่า จีร้อยหนึ่ง โอ้โห โดนงูฉก อืม กุญแจทอง ไม่โดนงูด้วย โอ้โห ไม่ เกียม เกียมไปนั้นหน้าแล้ว โอ้ ไม่ชนะ ไม่สามารถออกไปได้ ทายเลย งูเขียวอย่าอยู่เลย เรียบร้อย ปึ๊บอืม ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกดไม่ติดโอ้โหจะตายแล้ว เออ เอออ้าว level up level up ได้ energy คืนมาเออ แต่อันนี้เราไม่เคลียร์เนาะ เพราะรู้สึกเหมือนแบบเรายังไม่มีของที่จะเอาไปเล่นอีก อ่ะ ออกไปไงอ่า เออค่อยสนุกหน่อย โอเคเดี๋ยวให้แล้วกันไม่เอางอน โฆษณาแบบเยอะมาก โอเคอีกสักด่านไปแบบเร็วๆเลย เพราะผมมัน The Flash อืม อืมวิ่ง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  ทุบหัวได้ไหมไม่ได้ โป๊ะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว เอ๊ะทันรับทันรับ ได้อะไรเอ่ย อือ ก่อนทองต้องของดีหน่อยแล้ว ฮะ ได้เพชรแดงเนี่ยนะ แต่ก่อนธรรมดาเอ้ยก่อนธรรมดาเป็นเพชรแดง ก่อนทอง ได้อะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ อืม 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 โอ้ โอ้งงอะดิอะไร สงสัยแล้วสิครับว่าเราต้องใช้อะไร ดูจากที่มันเป็นปูนแล้วเนี่ยเราต้องเอาซีเมนต์แน่นอนโอ้ยโอ้โห ซีเมนต์มาทำอะไร อ่าไล่ตบอ่าได้เลยไม่ยากไม่ยาก ดูนะครับหินมันอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้เราต้องเหยียบมาหน่อยแล้วก็จวบให้ทีนึง ในงูตัวนี้เราก็อย่าปล่อยมัน ไว้ แล้วเราก็ดันหินเรียบร้อยครับ ผ่านฉลุยชุยช่อง แล้วเราก็จะได้ของวิเศษ นั่นก็คือแป้ง และก็ค้อน คุณเจอค้อนมหัศจรรย์นี่โอ้ดูดูหน้าก็ดูเดือด อ่าทุบทุบเลยทุบเลย โอ้ทุบทีใช้ energy ด้วย แต่ทุบเปล่าไม่เสียอะไรเนาะ เอ๊ะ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 มีทางลับ อืมผมจะตีงูซะหน่อย เออเฮ้ยตีได้ เฮ้ยปืนปืนเป็น energy อืม energy จะหมดแล้วหาของกินก่อนดีกว่า นี่เอาไป แล้วเราจะขึ้นไปไง ขึ้นไม่ได้ มันอาจจะมีทางขึ้นอื่นก็ได้เนาะ อืม เฮ้ย เข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ย ผมเห็นรอย แต่ตอนนู้น แต่ว่ามันไปได้ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไง เราต้องเข้าทางนี้ อ่า ตรวจผมไม่ได้หรอกครับ ตี ตีไป ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง แล้วก็ต่อยไปหนึ่งที อืม ได้เพชรสิบห้าเมตร แล้วก่อนนี้คืออะไรเอ่ย โอ้โห ข้าวสารสาลี่ อืม เอาอีกมาลอยก็ฟาดเลยสิ ฟาดหน่อย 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 คือแบบมอนเกะกะขานทาน ฟาดแม่งเลยเกะกะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้งูแดงมันร้าย ร้ายจัดเลย โอเค จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกคน บ๊ายบาย พอพอมันก็คล้ายๆกันนะเนาะ คิดว่าภาคหนึ่งหรือภาคสองสนุกกว่ากัน